สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม มาเบิ่งกัปตัน พงศ์ ควบเจ้าเศรษฐีครับ เบิ่งฝีมือ ไล่ตักดินไล่น้ำออกจากสระครับผม ตักดินไล่ถมสระด้วยครับ ไล่ไปเรื่อย ดันน้ำออกมา นี่เปิดทางน้ำออกมาพี่ ไหลลงห้องลงล่างครับ ตักใส่โกยใส่ไปเรื่อย ผลักดันน้ำออก แล้วก็โยนดินเข้าไปครับผม มาเบิ่งฝีมือกัปตัน พงศ์ด้วยเนี่ย จวดปะ ถือว่าใช้ได้ครับ ผลักดันน้ำออกมา น้ำก็ไหลออกมาเป็นห้องพี่น้อง นี่สิไล่กลบเบิดครับผม นี่เอาพื้นนี่ เอาเสมอ นี่ นี่เสมอนี่ ผลักดันไปเรื่อย แต่ที่แน่ๆต้องเอาฐานที่มั่นตัวเองให้แน่น ถ้าฐานที่มั่นตัวเองไม่แน่นน่ะ มีจมอะพี่น้อง บ่ได้ครับ ต้องเฮ็ดดีๆ ไล่ไปเรื่อย ไล่ลงไปเรื่อยแล้วกับ มันแน่นปะเนี่ย เนาะ ตัน พงศ์ ควบเจ้าเศรษฐีครับ ซุปเปอร์ XM 200-8 ครับผม ทีมงานเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับ รถดำเฮาก็จอด พี่น้องแล่นบ่ได้ครับ ฝนตก ฝนตกเฮาก็จำเป็นแล้วครับ จอดพี่น้อง เลยไล่ถมทรายแล้ว แต่ว่าสิเอาให้แล้วครับ มึงดูว่าสิแล้วบ่ กับตัน พงศ์นี่ ผ่านบ่ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับ ฝีมือมาก ใกล้สิสำเร็จลุล่วงแล้วครับ น่าสิไปประมาณ 50% แล้ว 50% แล้วครับ ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ พอได้ไถกลบเสร็จไปแล้ว กลบเสร็จไปแล้วก็สิไถเปิดผานสามไว้ครับ เอาไว้ถ้าเฮ็ดมัน ไว้ถ้าปลูกมันครับผม สระลูกนี่เอาน้ำบ่อยู่ ก็ต้องกลบ ก็ต้องถมกันล่ะ เอาเบิ่งตัน พงศ์เป็นยังไง เอา วันนี้ก็จิ้มแข่วอยู่ รู้สึกว่าสิกินหลายครับ กินอิ่มหลายก็ทาแข่วแล้วต้องจิ้ม จิ้มอยู่ฝั่งพุ่นพี่น้อง จิ้มอยู่ จิ้มอยู่ จิ้มแข่วอยู่ งานหน้าฝนก็บ่แม่นว่าหน้าฝนเด้อพี่น้อง มันเลยหน้าฝนแล้วเด้นี่ แต่ว่าฝนลงครับ ฝนทำยอดข้าว ตอนคนเกี่ยว สร้างเป็นยังวะ เนาะ ไล่ไปเรื่อยๆ ผลักดันไปเรื่อยๆ ครับผม งานเบิดมื้อ นี่ก็หลายชั่วโมงแล้วครับ บ่ายแล้ว บ่าย 3 แล้ว แต่มื้อเช้านี่ก็น้ำมันก็บ่ค่อยเปลืองปานใดครับ ก็ถือว่าประหยัดอยู่ครับผม ถือว่าประหยัดอยู่ เจ้าเศรษฐี ธรรมดาครับ ดินเปียกน้ำ มันก็เหนียว ถึงน้ำฝนนี่เหนียว พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใด ต้องจิ้มแข้วดูๆ ครับผม ตักคำใหญ่ๆ หลายๆ มันอมน้ำมันก็เหนียว ก็ต้องจิ้มกันเรื่อยแหละ มันก็โกยไล่ไปเรื่อยๆ ไล่น้ำมันออกมาเรื่อยๆ ผลักดันน้ำออกมาทางพี้ครับ มันจั่งสิแน่น ซั่นน่ะ คันมันบ่ผลักดันน้ำออกมาก็ โอ้ย เป็นตุงเลง เป็นโจกเลยล่ะพี่น้อง เฮ็ดยากครับผม รถเฮาก็สิไปยาก ต้องผลักดันไปแบบนี้ครับ พอไล่ฝั่งนี้หมดแล้ว เฮาก็ไปยืนฝั่งพุ้น ไปเรื่อยๆ มันก็สิแน่นไปเรื่อย คันน้ำออกมาเบิดแล้วก็ถือว่ามันสิแน่นครับผม โกยไปพุ้น ไป ไปเรื่อย เฮาก็ขยับไปเรื่อย ต้องเช็คพร้อมว่าดินที่เฮาโกยไปอะ กองไว้อะ มันหลวมบ่ เฮาต้องเช็คตัวเฮาก่อน แต่ว่ากัปตันพงษ์ว่า โอ้ย สบาย สบาย นี่พี่น้องเห็นบ่ ว่าเฮาสิตักสิขุดอย่างเดียวเด้ครับ เฮาต้องเช็คหม่องเฮายืนพร้อมว่ามันแน่น มันโยกเยกบ่ มันเป็นตาจมบ่ เพราะว่าเฮาโกยไปเรื่อยๆ ไง ต้องเช็คเฮาพร้อม เจ้าเศรษฐีนี่ คันนี้ออกมาแต่วรรณรักษ์คลองห้าเด้อครับ เพิ่นก็เช็คสภาพรถให้เฮาดีเติบอยู่ครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเอามาใช้งานก็เฮาเช็คแต่ของเหลวครับผม ว่าขาดเหลือบ่ดำบ่ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ได้เช็คอีกอย่างครับ คือเฮาเช็คว่า มันขาดบ่แค่นั้นเอง พวกใส่กงใส่กล่องมันดำบ่ แต่ว่ากัน สิรับงานใหญ่ช่วง สงกรานต์ปีหน้านี่ก็สิต้องเช็คใหญ่อยู่ครับผม อาจจะเปลี่ยนของเหลวหมดเลย แล้วตอนนี้งานก็บ่ทันได้หลายครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก่อน ช่วงหน้าแล้งเฮานี่มีงานหลายก็ต้องเช็คใหญ่ครับผมอาจจะเปลี่ยนของเหลวหมดเลย เฮ็ดให้เพิ่นดีๆครับผมเฮ็ดงานมันสิได้ ลุล่วง จะได้บ่มีปัญหาอิหยังครับผม นี่กัปตันพงศ์ก็จัดให้ งานเนียนๆเลยครับ งานเนียนๆไปเลย ตักไล่ไปเรื่อยครับ ผมสาพร้อม อันนี้ผมไปทางพร้อมครับ ดินไหลพี่น้อง หลังพูดไปข้างหลังไปพุ่นหลังเจ้าหน้าที่พุ่นก็จะได้รื้อป้าออกปรับให้มันเสมอกันที่เก่าครับผม ให้มันเป็นพื้นเดียวกันที่ได้ปลูกมันปลูกหยังได้สะดวกสบายครับ เดี๋ยวผมไล่ไปเลยก่อน ปัญหาหลักๆเขาก็คือฝนตกมาครับผมเมื่อกี้นี่ เหนียวเลย หาหลักๆเลย เหนียวครับ นี่คิดว่าก็บ่แล้วก็เหลือหน่อยครับผมการถมสระแล้วก็สิปรับให้มันเสมอกัน นี่ เร็วแรงทันใจพี่น้อง พี่น้อง FC ฝากช่องเลยนะครับฝากช่องน้อยๆนะครับช่องเสี่ยวน้ำซิ่งพาเลาะ ครับ ผู้ที่เข้ามาชมใหม่ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยวน้ำซิ่งพาเลาะนะครับผม ช่องน้อยๆ ที่จะพาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องจักรกล เบิ่งแมคโครรถไถรถเกี่ยวครับผม สิพาพี่น้องเลาะพร้อมแหละ เลาะ ท่องเที่ยวทั่วประเทศครับผม ช่วงมีงานรถแมคโครรถเกี่ยวเฮาก็สิมาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งครับ ทางภาคอีสานบ้านเฮานี่แหละ งานทั้งนี้เฮาก็สิพาพี่น้องไปเลาะทั้งเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร ครับพี่น้อง เป็นช่องที่พาพี่น้องเฮฮาปาร์ตี้ครับผม ม่วนซื่นไปนำกัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องเสี่ยโอ๋นำ อย่าลืมซับสไครบ์ให้พร้อมครับผม กัปตัน พงศ์ลุยๆ เลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สิลงให้พี่น้องเบิ่งใหม่ครับ คลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ